สวัสดีครับ เพราะชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง คิดฮอดอีแม่คลิปนี้จะพาทุกท่านมาเที่ยวชมนะครับ พระตำหนักเขาค้อ ซึ่งก่อสร้างมาเมื่อ สามสิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ และขณะนี้กำลังขับรถมาถึงณพระตำหนักนะครับ ซึ่งพระตำหนักเองจะตั้งอยู่ที่เขาย่า ตำบลสะเดาะพง อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ทางขึ้นมาจะชันนิดนึงนะครับ รถบัสอาจจะขึ้นมาไม่ได้ แต่ว่ารถยนต์สี่ล้อ แล้วก็รถจักรยานยนต์สามารถขึ้นมาได้ เมื่อเรามาถึงตรงจุดนี้นะครับ จะเป็นลานกว้างเป็นที่จอดรถนะครับ จุดแรกนะครับที่ทุกท่านจะได้เห็นอยู่นะ ตรงจุดนี้ก็คือศาลแม่ย่านะครับ ที่เป็นที่เคารพสักการะของผู้ที่มาเที่ยวชมพระตำหนักนะครับ บรรยากาศโดยทั่วๆไปนะครับ ทุกท่านจะสังเกตว่าอากาศดีมากๆนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่บริเวณที่เป็นสวนสนนะครับ เรียกว่าสนสามใบ ขึ้นตระหง่าน แล้วก็ให้ร่มเงากับนักท่องเที่ยว แล้วก็ผู้ที่มาเยี่ยมชมได้ชมสัมผัสกับบรรยากาศที่สดชื่นจริงๆนะครับ จุดแรกที่เรามาจุดนี้จะมีป้ายบอกนะครับว่าเอ่อทางไปพระตำหนัก ทางไปเขาย่า จุดชมวิว มีร้านค้าร้านกาแฟ แล้วก็มีจุดที่พักด้วยนะครับสำหรับผู้ที่มาเที่ยวในพระตำหนักเขาค้อ เมื่อเราเข้ามาสู่โซนพระตำหนัก จุดแรกที่จะได้เห็นเช่นเดียวกันก็คือ เป็นชื่อของพระตำหนักเขาค้อ เป็นป้ายที่อยู่ทางขวามือของทุกท่านนะครับ แล้วก็จะเป็นถนนที่จะเข้าสู่พระตำหนัก และเมื่อเรามาเที่ยวพระตำหนักเขาค้อแน่นอนครับ เราก็ต้องทราบประวัติที่นี่ด้วย ซึ่งพระตำหนักเขาค้อนี้เป็นพระตำหนักที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ด้วยนะครับ โดยที่ตั้งพระตำหนักจะตั้งอยู่บนเขาย่า มีความสูงจากระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรเลยทีเดียว จัดสร้างโดยข้าราชการนะครับ แล้วก็ตำรวจทหารหลังจากที่เกิดสงครามกับผกคก็คือผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในสมัยก่อนนะครับ เมื่อสิ้นสุดลงแล้วก็มีการระดมทุนทรัพย์ แล้วก็ริเริ่มการก่อสร้างพระตำหนักเขาค้อเป็นครั้งแรกขึ้นนะครับ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นั่นเอง เพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจให้แก่ประชาชนในพื้นที่ แล้วก็ที่ทรงงาน แล้วก็รวมถึงการแปลพระราชฐานมาประทับแรม ในวโรกาสที่พระองค์แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์เสด็จมาตรวจเยี่ยมโครงการตามพระราชดำริในพื้นที่เขาค้อนั่นเองนะครับ ที่คิดฮอดอีแม่กำลังจะพาทุกท่านชมบริเวณพื้นที่ตัวอาคาร แล้วก็บริเวณพื้นที่พระตำหนักณขณะนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวพระตำหนักเองจะประกอบด้วยอาคารเชื่อมต่อกันเป็นลักษณะรูปวงแหวนนะครับ เป็นโค้งนะครับ มีเรือนข้าราชบริพารที่เป็นส่วนเชื่อมต่อกับพระตำหนักเนี่ยครับ จุดนี้จะเป็นจุดเรือนข้าราชบริพารเชื่อมต่อไปยังพระตำหนักเนี่ยนะครับ แล้วก็จะเป็นลักษณะเป็นวงกลมนะครับ ส่วนอาคารก็จะมีลักษณะโค้งสองชั้นนะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่ แล้วก็ชั้นบนก็จะมีสองห้องใหญ่ ซึ่งเป็นห้องบรรทมของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ส่วนชั้นล่างประกอบด้วยห้องพระราชทานเลี้ยง ซึ่งมีห้องครัวอยู่ทางด้านหน้า มีห้องเสวยนะครับ มีห้องเข้าเฝ้า แล้วก็ห้องโถงใหญ่ นอกจากนี้นะครับ ชั้นล่างก็ยังเป็นห้องบรรทมของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ส่วนบริเวณด้านหน้านะครับ ของพระตำหนักก็จะมีสวนหย่อม แล้วก็แปลงไม้ดอก มีลักษณะเป็นวงกลม แล้วก็ณจุดศูนย์กลางของวงกลมก็จะเป็นที่ตั้งของเสาธงมหาราช ซึ่งมีความสูง หกสิบ เมตรนะครับ โดยสร้างขึ้นเนื่องในวโรกาสฉลองครบพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรนะครับ ในส่วนของสวนหย่อมของที่นี่นะครับ พระตำหนักมีความสวยงามมาก เมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวณจุดนี้ก็จะชอบถ่ายภาพนะครับ แล้วก็ชอบบรรยากาศของพระตำหนักเป็นอย่างมาก จากที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นี้ บริเวณรอบๆพระตำหนักก็จะมีสวนสนนะครับ ซึ่งเป็นต้นใหญ่มาก เขาเรียกว่าสวนสามใบให้ความร่มรื่น แล้วก็มีสีสัน แล้วก็มีความเย็นสบายเมื่อเราเข้ามาในบรรยากาศของพระตำหนักแห่งนี้ด้วยนะครับ พระตำหนักเขาค้อแห่งนี้นะครับ ใช้งบประมาณการก่อสร้างทั้งสิ้น ยี่สิบหก ล้านบาทในสมัยก่อนนะครับ ระยะเวลาในการก่อสร้างทั้งสิ้น เจ็ด เดือนเศษ แล้วก็เปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครับ คิดฮอดอีแม่กำลังจะพาทุกท่านมาเดินชมในส่วนของที่พักที่อยู่ใกล้เคียงกันกับพระตำหนักเขาค้อนะครับ หากทุกท่านมีโอกาสได้เข้ามาเที่ยวชมที่นี่ แล้วจอดรถหน้าลานจอดรถนะครับ เราก็จะมีป้ายที่บอกช่องทางเดินให้เข้ามาสู่ณจุดนี้ แล้วก็ในส่วนของที่พักของพระตำหนักเขาค้อตรงจุดนี้นะครับ ประชาชนทั่วไปสามารถเข้ามาพักได้นะครับ ทางเดินจะเป็นในลักษณะตรงเข้ามา แล้ววิวที่นี่จะสวยงามมากนะครับ เราสามารถมองเห็นทิวทัศน์แล้วก็บรรยากาศในส่วนของเขาค้อได้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็อากาศจะดีมากๆ และสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้เกือบกึ่งพาโนรามาเลยทีเดียวนะครับ นี่ที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี้เป็นจุดสามารถที่จะถ่ายภาพได้นะครับ วันนี้อากาศดีมากๆ อากาศปลอดโปร่งนะครับ สามารถมองเห็นวิวในระยะไกลได้ สำหรับที่พักของพระตำหนักเขาค้อแห่งนี้นะครับ จะมีน้องๆทหารนะครับ คอยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการจองที่พัก หรือว่าในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่พักจะเป็นสองชั้นนะครับ ชั้นบนจะอยู่ที่ราคา แปดร้อย บาท เป็นแบบเตียงใหญ่นะครับ แล้วก็ชั้นล่างก็จะเป็นราคา หกร้อย บาท ซึ่งเป็นเตียงคู่ เราสามารถเลือกชั้นได้นะครับ แต่ว่าในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ ลูกค้าที่มาพักณพระตำหนักจะค่อนข้างเยอะดังนั้น ก็ควรจะจองล่วงหน้าด้วยนะครับ ในส่วนโซนนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งที่เชื่อมต่อกันกับ ป่าสนสามใบนะครับ ที่อยู่ในส่วนของพื้นที่พระตำหนักเขาค้อ แต่ว่าเขาจะจัดโซนสำหรับทางเดินเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มามีโอกาสได้ถ่ายภาพแบบพาโนรามาที่อยู่ณจุดนี้เป็นวิวของเขาค้อที่สวยงามจริงๆนะครับ อีกจุดหนึ่งเลยทีเดียว ในส่วนโซนนี้นะครับ ทางขวามือผมก็จะเป็นทางขึ้นเขาย่าเพื่อไปชมวิวทิวทัศน์ได้นะครับ แต่ที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็จะเป็นโซนของร้านกาแฟ เมื่อเราเดินชมเที่ยวพระตำหนักเหน็ดเหนื่อยมานะครับ ก็มานั่งทานกาแฟชิลๆ นั่งชมบรรยากาศในส่วนของสวนสามใบได้ แล้วก็ในส่วนของที่เรากำลังเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นร้านค้าที่ขายของที่ระลึก ที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี้ก็จะเป็น ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ทำด้วยมือนะครับ หรือแฮนด์เมดที่ทำมาจากไหมพรม ไม่ว่าจะเป็นหมวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอ สำหรับโซนนี้ก็จะเป็นในส่วนของผ้าต่างๆนะครับ นี่เป็นผ้าพันคอ แล้วก็จะเป็นผ้า ในส่วนของสุภาพสตรีนะครับ นี่มีให้หลากหลายให้เลือกเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นโซนที่น่าสนใจเลยทีเดียวเมื่อมาถึงจุดนี้ก็สามารถซื้อไปเป็นของฝากหรือว่าซื้อเป็นของที่ระลึกได้เลยทีเดียว และเมื่อเรามองลงไปจุดนู้นก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ แล้วก็ทางขวามือก็จะเป็นโซนร้านกาแฟแบบบรรยากาศแบบชิลๆเงียบสงบมากครับ น่ามาเที่ยวจริงๆครับ สำหรับคลิปพระตำหนักเขาค้อที่คิดฮอดอีแม่พาทุกท่านมาเที่ยวชมในคลิปนี้ คงจะเป็นความบันเทิงนะครับ แล้วก็คงจะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆรวมถึงความรู้ที่ได้รับจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ หากทุกท่านมีโอกาสมาเที่ยวเขาค้อแล้วก็มาพักกางเต็นท์หรือมาเที่ยวในจุดต่างๆ ก็อย่าลืมมาท่องเที่ยวในส่วนของพระตำหนักเขาค้อนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ ผมเองก็จะนำสาระดีๆแบบนี้มาฝากทุกท่านอีกในโอกาสต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ